ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ຫຼື ສະຫວັດດີ ທາງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ແລະ ຕ່າງປະເທດເນາະ. ມາພົບມາພໍ້ ມາພົບມາເຈີກັບບ່າວຈ້ຳມ້ຳອີกແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ. ບ່າວຈ້ຳມ້ຳກະຊິໄປຈອບເມຍເນາະ <coughs> ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ກັບສາວດວງເນາະ. ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄປຮັບໄປຊົມນຳກັນເລີຍວ່າເມຍບ່າວຈ້ຳມ້ຳ ແລະ ສາວດວງມາແລ້ວບໍ່ເນາະ. ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄປຮັບໄປຊົມນຳກັນເລີຍ. ເຂົ້າໜັງເຄັມ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ລູກກໍຢາກໜັງເຄັມເດີນີ້ ໜັງເຄັມຄວາຍເດີ. ນີ້ໃຫ້ມັນຕິດຖ່ານກ່ອນເນາະ. ນີ້ ໂນ່ຢາກໜັງເຄັມບໍ່ລູກ? ເຫຼືອສອງຕອນ ຕອກໜຶ່ງ ຕອກລະ 20,000 40 ບາດເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ໜັງຄວາຍ ເຜົາໃຫ້ມັນຕິດກ່ອນເນາະ. ຈີ່ເຄີຍກິນບໍ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງນີ້ ໜັງຄວາຍເດີ. ອາກາດໜາວແຮງ ລົມແຮງເນາະ ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໃຫ້ເມຍບ່າວຈ້ຳມ້ຳໄປຫາໜໍ່ໄມ້ເນາະ ແມ່ໂນ່ຫຼານໃຫຍ່ເນາະ ແມ່ເຖົ້າໂຕໂນ່ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ກັບສາວດວງເນາະ. ຮ່າໆ ໝານ້ອຍມາແລ້ວລູກ ມັນມາແລ້ວ ມັນມາແລ້ວ <laughs> ມາແລ້ວ. ເອີ ເອົາມັນນອນ ເອົາມັນນອນນຳ ມັນຕຸ້ມຜ້າຫົ່ມມັນເດີ ຜ້າແພມັນເດີ ມັນໜາວເດີ. ໜາວ ມັນໜາວ ຕຸ້ມລົງ ເອີ ນັ່ງລົງ. ຄົນຮູ້ອີ່ພໍ່ ເອີຍ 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 ມັນເລຍມືນະ. <laughs> ลมพ่อแม่พี่น้อง ลมแฮงขนาดเลยอยู่แถวบ้านบ่าวจ้ำม้ำเนาะ เฮือนคนมันห่างเนาะกับเตาถ่านเนาะ มันบ่มีต้นไม้ต้นตอกบังเนาะ เออ ตู้มันบัดนี้ <laughs> โอ้ย บัดนี้ไอ้โน่ก็นั่งได้ไหม เออ เอาหนังควายเผามันจนดำๆหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็มาทุบให้มันเย็นจักหน่อยพ่อแม่พี่น้อง แล้วเราก็มาทุบ กินหนังเค็มนำกันเด้อ กิน <laughs> เออ เอิ้นมัน เอิ้นมัน นี่เนาะ เหลือสองตอน เมียบ่าวจ้ำม้ำมาจึงลงตลาดไปซื้อมาเผากินเนาะ ใส่อ่อมขี้เหล็กก็ได้ เอิ้นเด้อ เอิ้นดู ไปสิ ไปหาโน่ไว้ เนาะ มาท้าวโตโน่ มาลูกโตโน่เนาะ เป๊ปซี่ เอิ้นมันดูลูก เอิ้นมันดู ไป ไป ไปหาไว้ หาโน่ไว้ มันหนาว มันหม่นได้ลูก มันซน เผาหนังควายเนาะ หนังเค็ม หนังเค็ม นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เข้าหน้าหนาวแล้ว ไปไสเลยลูก มันไปไสล่ะ มันนอนแล้ว ดังอยู่ในเฮือนเลยพ่อแม่พี่น้อง เพราะเฮือนครัวยังบ่ทันแล้ว ยังบ่ทันได้มุง ยังบ่ทันได้มีประตูประต่างเนาะ เอาสังกะสีคั่น มันลมแฮงก็เลยมาดังอยู่ใน นึ่งข้าวเป่าไฟอยู่ในเลยพ่อแม่พี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้สิได้แล้วนี่ ต่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลมแฮง ถ้ามันเย็นแล้วเฮาก็ทุบหนังควาย มีดเฮาขูดนำเนาะ ตัวใดมันดำ เป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ หนังเค็มเนาะ มาเด้อ กินตำแจ่วปลาแดกเนาะ แล้วก็หนังเค็มนำกันเนาะ FC กินข้าวเที่ยงกับหยัง คอมเมนต์มาเล่นนำกันแหน่เด้อ
ถ้าเอามาโนดนี่บ่ไหวดอก สิพัดไหล สิพัดไหลมา
สบายดีแม่เฒ่า
สบายดี
<laughs> บ่ได้ถมถ่านบ่มื้อนี้
แล้วหลายๆ
โอ้ แล้วแหละเนาะ
เจ้า
นั่งพิงแดดมันหนาว
โอ้ย แต่ว่าได้พิงแดด
กินข้าวกับหยังตอนสวย ได้หยังกิน
อ่อมขี้เหล็ก
อ่อมขี้เหล็ก เอาขี้เหล็กมาแต่ไส
โอ้ย นายอุเอามาเฮ้ย
โอ้ แม่เฒ่าอุเนาะ แบ่งมาให้เนาะ มันหนาวเลยเนาะ
หนาวแล้ว
ถมแล้วจูดแล้วบ่หรือยัง
ยังบ่จูด
ถมหากะแล้วเนาะ มื้ออื่นพุ้นบ่ หรือว่าเบิ่งลมก่อน
เบิ่งลมก่อน มื้ออื่นก่อน
โอ้
แต่เช้าลม สายมันลม ลม ลม
ดนแล้วเนาะ บ่ได้มาถ่ายแม่เฒ่า เนื่องจากบ่าวสมำก็บ่ได้สบายปานใดเนาะ เพิ่นก็ ข้าวมาแลงยังมีอยู่บ่ หรือหมดแล้ว ขายถ่านเมื่อกี้นี่ได้จักสอบ
ได้ 30
โอ้
ขายก็เม็ดละ เม็ดละขาย
<laughs>
ห้าสอบ ไปซื้อนะ
ซื้อข้าวเนาะ
ซื้อนะ นี่ซื้อพริก ปลาแดกนี่กะ ปลาแดกเม็ดละ
โอ้ ปลาแดกก็หมด ข้าวยังบ่ข้าว
ข้าวเยอะ
ยังบ่หลาย
ยังบ่หลายเลย
<laughs> ไล่เลี่ยกันกับแม่เฒ่าน้องราตรีเนาะ แม่เฒ่า 80 เนาะ แม่เฒ่าน้องราตรีก็ 79 ประมาณนี้แหละ แต่ว่าแม่เฒ่าน้องราตรีให้อยาก เพิ่นเฮ็ด เพิ่นทุกข์มาแต่น้อยเนาะ หลังเพิ่นจะโก่ง แต่แม่เฒ่าดียังย่างได้ไปเป็นอยู่เนาะ ยังหันยังแฮง บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะ โอ้ ลมหนาวขนาดเลยเนาะแม่เฒ่า
ชกกัน แม่เฒ่าโอ้ว่าถกยังจำทำแม่เฒ่าแม่เฒ่าจะชกมาแต่เกิดเลย
โดย
เดี๋ยวเฒ่าเลยเรา
มันหนาวจักสิเฮ็ดหยังเนาะถมถ่านแล้วแล้วก็นั่งพิงแดดนะ
เออมันแย่แล้วมันหนาว
คิดว่าได้ไปสอนไปหยังบ่ได้ไปบ่สอนวานนี้ได้บ่
ได้น้อยดี
ได้หยัง
ได้ผู้ที่ยุบปะน้อย
เออ
ไปที่ไม่ได้ผู้ที่ยุบนี่อ่ะ
ได้คุณละมก
ได้อันไปสอนกับแม่น้องธงนี่แหละเนาะ
เออ
อันนี้แม่น้องธงกับน้อง
ไม่เท่ากับ
บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
ได้ ได้คุณละมก
หึ
เข้าก็บ่ไปซ้ำอันนี้ก็ได้
เอ้า
ไปมื้อหนึ่งสองมื้อมื้อที่สามก็หยุดพร้อม
โอ้
เที่ยงให้ไปก็ให้พร้อม
แม่น้องธงเพิ่นก็มาลิ้นอยู่ที่เนาะมันหนาวบ่ฮู้ แม่เฒ่าเพิ่นก็นั่งพี่แหละกองเฟืองเลย เฟืองนี่ก็สิให้งัวแหล้วเนาะ บ่ให้งัวก็ให้มันเน่าเฮ็ดเฟือง เอาถิ่มลงหนองบ่ได้บ่
มันสิออกบ่
ตอนฝนตกห้ำมันสิหนาว
บ่ถิ่มลงหนองไว้เนาะแช่ไว้นะแม่เฒ่า
เออได้
ก็เน่าแล้ว
มันเน่าเราก็เอาขึ้นมาบัดนี้
โอ้ยเฮ็ดเพิ่งเนาะเพิ่นว่า
เฟืองเน่างัวก็บ่กิน
เป็นชีวิต
บ่ไปเฮ็ดเฟืองนะแช่ไว้
มันสิออกบ่
เป็นชีวิตเฮโง่เพื่อว่า
มันบ่ทันได้ออกและเฟืองยังบ่หึงน่ะค่ะ
เฮาแช่ลงหนองถิ่มลงหนองไว้ให้มันเน่าแล้วเอาขึ้นมาตากแดดไว้แล้วเอาหัวเชื้อใส่เนาะแม่เฒ่า เขาไปหาแถวเทิงบ่ได้เนาะ
ไม่ฮะ
เออหรือว่าใกล้ๆนี่บ่
ว่าเอออยู่นี่
คือได้ยินเสียงอยู่
ได้ยินเสียงอยู่แว่วๆอยู่
ไม่ได้อันซื้อมาแกงกิน เฮ็ดเพิ่ง
กินง่ายเขาบ่
ที่พันก็น้อยเดียวนึงมีพอฮอดกินซ้ำ
อย่าได้ลูกอย่าเฮ็ดของไอ้โน่ได้
เด็กสุดน้อยเดียวเจ้าพัน
อย่าดื้ออย่า
แม่เฒ่าอูบ่ได้มาบ่มื้อนี้
มา
เราอยู่เถียงเราพุ่นแหล้วเนาะ
มาละมือก็ได้อยู่ตี แม่เฒ่าจะมัมยาไทยกินไปบ่มีเห็น
เออบ่เห็นดน
ไม่เห็นดูแหละยาไทยกินไปบ่เห็นมาไทย
ยัง บ่สบายแม่เฒ่าเอ้ย ย่างเกือบย่างบ่ได้เกือบเป็นอัมพาตเนาะ ขาสะดือลงไปนี่คือหนักหมดติงบ่ได้เลย
นั่น
หากะไข้มากินยามาเลยไข้มาเนี่ย
กินยาบำรุงบ่
มามัดก็ไม่ได้มัด
กินยา แมวเนี่ยซื้อยาแมวแล้วก็ ไปซื้อยาอยู่ห้วยลองกงเนี่ยห้องหมอ เบาหวาน เบาหวานแห้ง
เป็นมัดบ่ยาแมวนะ
มันเป็นชุดเป็น
เป็นมัด
ห่อเป็นมัดเป็นเฮามาต้มกิน
เออ
ลูกสาวจะไปไสนอนบ่
นอนเลย
เออ มันหนาวเนาะ มันจักสิไป
มันหนาว สงสารแล้วมามึงนอน
เออเฮ็ดเวียกแล้วแล้วก็นอน
สงสารแล้วมามึงนอนเลย
ใครอยู่เนาะบางเทื่อก็มียูทูบเบอร์บ่าวเตียงทองเนาะ เอาเงินมาให้เอาข้าวมาให้พอได้จุนเจือเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เออพอได้
คันบ่ติ
เจ็บคะแนนได้แต่ เนี่ยข้าวตัวติงทองนะยังได้กินอยู่ด้วยสองชั่วโมง
โอ้เขาให้เทื่อละ5โล10โลก็อย่ามันเนาะแม่เฒ่า
ยามานะพอได้
พอได้กินไปเนาะซำซาแต่ละมื้อ
กินไป จำชาแต่ละมื้อ
มาพี่มา ยังบ่มาจะมียัง
ดนเลยเนาะบ่ได้มาถ่ายแม่เฒ่าเนาะฝาก FC เด้อสุผู้สู่คนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวอนผู้ใหญ่ใจดีเนาะช่วยเหลือแม่เฒ่า ดีอายุ80ปีแน่ เพิ่นก็อยู่กับลูกสาวเพิ่นเนาะ สองคนอาชีพเผาถ่านขายมื้อนี้หากระถมถ่านแล้วเนาะ แล้วก็หาก็มานั่งเนาะพอดีบ่าวจ้ำม้ำมาแต่เรือนเนาะก็เลยมา ถามข่าวถามคราวเพิ่นเนาะ วอนพ่อแม่ประชาชนอีกเทื่อหนึ่งเนาะผู้ใหญ่ใจดี ท่านใดอยากช่วยเหลือแม่เฒ่าดีเนาะมีจิตใจเมตตาบ่ว่าอยู่ ทางฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเนาะอยากช่วยเหลือแม่เฒ่าเพิ่น ซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะซื้อของอยู่ของกินเนาะ ติดต่อผ่านบ่าวจ้ำม้ำบ่าวจ้ำม้ำจะเป็นสะพานบุญให้เด้อ เอาโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมาฮอดนี่ก็ สบายดีแม่เฒ่า
สบายดี
เออไปสิไปหาหน่อไม้นำเขาก่อน โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมาฮอดนี่ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำ FC ผู้สู่คนเนาะที่เบิ่งคลิปบ่าวจ้ำม้ำแต่ต้นจนจบโดยที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ บ่าวจ้ำม้ำก็บ่มีหยังหลายมีแต่อวยชัยให้พรเนาะ สุขกายสำบายใจปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะ เอาฝากอีกเทื่อหนึ่งเนาะวอนพ่อแม่ประชาชน ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะประชาชนลาวประชาชนไทย ประชาชนต่างประเทศเนาะฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวจ้ำม้ำเนาะ เจอกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี